กินอาหารฝรั่งจักมื้อครับมื้อนี้ ด้วยความขี้เกียจทำกับข้าว อันนี้ก็มันหยังบุ้นแฮมสลัด แฮมสลัด เป็นไงเนาะรสชาตินี่เนาะ สวัสดีครับ วันนี้จีโน่โกอินเตอร์ กินพิซซ่าติครับ พิซซ่ายังล่ะ <laughs> แต่รู้มึงดู เพิ่นไปได้พิซซ่ามา พิซซ่ายังล่ะเฮ้ย
ไม่รู้
แซ่บบ่ รสคือบ้านเฮาบ่ รสชาติเป็นไง
หวานหวาน
หวานๆ เปรี้ยว แต่ว่าร้านนี้มันเฮ็ดแซ่บอยู่นะ ลุงเคยกิน ลุงก็กินประจำ แต่ว่าสมัยแต่ก่อนลุงกิน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลุงบ่กินแล้ว
ทำไม
เพราะว่ายังโน่กินได้ เพราะว่าโน่ยังเด็กอยู่ ลุงโน่ การย่อยของร่างกายของโน่ยังได้ ยังดีอยู่ ส่วนสำหรับลุงบ่กินละ ชีสอีหยังพวกนี้ มันย่อยลำบาก อ้าว ครับ ครับ เป็นกาแฟรอบบ่ายกับพิซซ่า จีโน่พิซซ่า เพิ่นว่า ฮะ มีอากาศเย็นๆ เนาะ จีโน่เนาะ ตอนนี้ลุงก็มีแฮมสลัด ว่าซั่นว่า เขาซื้อมาฝากหรอกครับ สิลองกินเบิ่งเนาะ เป็นชีวิตประจำวันของนะครับ คนที่มาอยู่นี่ก็กินอยู่ง่ายๆ นะ บ่ได้ลำบากหยัง ก็คือกินของโฟรเซนตามร้านขายก็มีพวกแซนด์วิชเนาะ กาแฟกินง่ายๆ นะครับ อยู่ง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวนะครับเนาะ สิไปหากินตามข้างทาง ลูกซอกลูกชิ้นปิ้ง มีบ่ จีโน่มีบ่ จีโน่ย่างไปในทาวน์มีเขาขายตามในทาวน์เขามีขายแบบเป็นสเตชัน พวกก๋วยเตี๋ยว หรือว่าลูกชิ้นปิ้งมีบ่ <laughs> ต่างกับเมืองไทยบ่ จีโน่ แต่ก็ดีอย่างเนาะ ประหยัดเงินเนาะ แซ่บภาษาอังกฤษว่าไง แซ่บ
Delicious.
Delicious โอ้ ได้แล้วหนึ่งคำครับ มื้อนี้การเรียนภาษาอังกฤษสำหรับพื้นฐานนี่ดีกะ delicious นะ perfect คันแซ่บหลายๆ เด่นว่าไง ฮะ
อะไรอ่ะ
แซ่บ แซ่บมากๆ อ่ะ
เอ้ย มันมีขั้นกว่าอยู่อะ
มีขั้นกว่าน่ะ delicious คือแซ่บ เห็นปะ ขั้นกว่าขึ้นไปอีกนะครับ ศึกษาไปเด้อ เรียนเก่งเด้อ ครับ มื้อนี้จีโน่โกอินเตอร์กับลุงจุกจิกก็ได้อาหารฝรั่งครับ เป็นแซนด์วิชนะครับ แซนด์วิชมันคือแกะยากล่ะ แกะมันคือที่ไหนล่ะ ห่อดีแต่จะได้กินดิ โอ้ สิบ่แข้วกันเลยดิ จีโน่ โอ้ ออกแล้วเว้ย
ออกแล้ว
ได้แล้วเนาะ กินไปก่อนครับ มันมีรสชาติมันจะเป็นจั่งใด แหม บัดแซนด์วิชเย็น กินได้บ่น้อเนาะ
เขาเอาไปอุ่นก่อนไม่ใช่เหรอ
หืม หนูบอกลุงอ่ะ อุ่นก่อนสิ <laughs> บอกให้แล้ว <laughs> บอกให้แล้วครับ กินเลยครับ <laughs> บูนบูนมาก <laughs> Enjoy your meal แซ่บหลายบ้างดีกว่า Delicious Delicious ปะนะ อ่ะ เคเกม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย